ปัจจุบันสังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ที่ผ่านมาปัญหาสุขภาพของประเทศไทยเปลี่ยนจากโรคติดต่อมาเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อันเป็นผลสืบเนื่องจากการพัฒนาประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคม ปัญหาสุขภาพใหม่ที่ประสบอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง ซึ่งมักจะตามมาด้วยโรคหลอดเลือดสมอง มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตทำให้มีความพิการตามมา โรคหลอดเลือดสมอง สโตรก เป็นโรคระบบประสาทที่พบบ่อย และเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีปัจจัยหลายประการที่ก่อให้เกิดโรค ได้แก่ ปัจจัยส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นด้านอายุ เพศ มีโรคประจำตัว โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และปัจจัยด้านพฤติกรรม การออกกำลังกาย กินอาหาร ความเครียด การสูบบุหรี่ ดื่มสุรา ส่งผลทำให้ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง จากสถิติผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในเขตเทศบาลเมืองเมืองพล ตั้งแต่ปี 2562 ถึงปี 2565 พบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจำนวน 110 คน โดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงจำนวน 78 คน คิดเป็นร้อยละ 70.09 มีผู้ป่วยภาวะพึ่งพิงจำนวน 52 คน เป็นโรคหลอดเลือดสมองจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 38.46 ต่อเนื่องถึงปี 2566 มีจำนวนกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงในเขตเทศบาล ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองจำนวน 1,377 คน และถ้าหากผู้ป่วยกลุ่มนี้ขาดความรู้และพฤติกรรมสุขภาพไม่ดี แล้วจะก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ อันจะส่งผลให้เกิดความพิการและเสี่ยงต่อการเป็นภาวะพึ่งพิงทำให้มีปัญหาในการดำรงชีวิต ครอบครัวขาดรายได้ ขาดคนดูแล สุขภาพถดถอย ท้อแท้ สิ้นหวัง รู้สึกเป็นภาระของผู้อื่น เทศบาลเมืองเมืองพลเล็งเห็นความสำคัญของผู้ป่วยกลุ่มดังกล่าว จึงมีการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบบริการด้านส่งเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่ แบบมีส่วนร่วม ดึงศักยภาพที่มีอยู่หลายภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมขับเคลื่อนดูแลผู้มีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองอย่างเป็นระบบ โดยใช้นวัตกรรม Stroke Free Sure ห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองแน่นอน การดำเนินกิจกรรม Stroke Free Sure เป็นกระบวนการบริหารจัดการ ดึงศักยภาพเครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาระบบการดูแลและป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ดังนี้ โดยการบันทึกความร่วมมือในการพัฒนา MOU ดึงศักยภาพเครือข่ายเข้ามาขับเคลื่อนป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่ สร้างความเข้าใจและเพิ่มทักษะวิธีในการป้องกันให้แก่เครือข่ายกลุ่มเสี่ยงและประชาชนทั่วไป ส่งเสริมความรู้สู่การปฏิบัติ โดยใช้หลัก 3 อ 2 ส อาหารดี อารมณ์แจ่มใส ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ส่งเสริมการกินอาหารสุขภาพ ลดหวาน ลดเค็ม ออกกำลังกาย ลดความเครียด ลดการสูบบุหรี่ ลดการดื่มสุรา และรู้จักวิธีการสังเกตอาการของตนเอง มีการประเมินผลการติดตามการรักษาในด้านต่างๆ การควบคุมการป่วยต่างๆของผู้ป่วยเป็นประจำทุกเดือน ทั้งนี้เพื่อสร้างกลไกในการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่ โดยมีการบันทึกความร่วมมือภาคีเครือข่าย 13 หน่วยงาน และได้ดึงศักยภาพเครือข่ายร่วมดำเนินการดังนี้ พัฒนาเครื่องมือร่วมกับโรงพยาบาลพล ศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลพล และนักโปรแกรมเมอร์ท้องถิ่น ร่วมกันจัดทำระบบฐานข้อมูล และติดตามประเมินผลแบบเรียลไทม์ในแอปพลิเคชัน Stroke Free Sure และระบบ Smart Sure เป็น Line Official ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง จัดที่มีการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย อสม และผู้นำชุมชน ให้มีความรู้เรื่องหลอดเลือดสมอง และการบันทึกข้อมูล การติดตามและการประเมินผล ในการเฝ้าระวังการเกิดโรคหลอดเลือดสมองแบบเรียลไทม์ในแอปพลิเคชัน Stroke Free Sure โดยจัดเครือข่ายและมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ผู้มีความเสี่ยงแต่ละคนทุกเดือน มีการส่งเสริมความรู้ ทักษะในการดูแลตนเองให้แก่กลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไปในระบบ Line Official Smart Sure ในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเบื้องต้น ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงบริการด้วยตนเอง สนับสนุนร้านอาหารสุขภาพ ส่งเสริมการออกกำลังกายในพื้นที่ บันทึกความร่วมมือกับโรงพยาบาลพล เพื่อขับเคลื่อนการจัดบริการทั้ง 4 มิติ ส่งเสริมการป้องกันโรค รักษาและฟื้นฟูสุขภาพ ณ ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองพล จัดให้มีศูนย์เรียนรู้ ป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ลานออกกำลังกาย พร้อมเครื่องออกกำลังกาย และลานเล่นสร้างปัญญา การใช้ทรัพยากรทางการบริหารนวัตกรรม Stroke Free Sure ในการบริหารจัดการได้ใช้หลัก 4M ดังนี้ ได้บูรณาการการทำงานร่วมกันในรูปแบบประชารัฐ ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาสังคม มีจำนวน1โครงการ กิจกรรมดังนี้ การดำเนินกิจกรรมเพื่อให้การบริหารโครงการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ในปีงบประมาณ 2566 ได้ใช้งบประมาณจำนวน 294,000 บาท ได้จัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการบริหารการมีภาวะเสี่ยงในพื้นที่ ได้แก่เครื่องวัดความดัน เครื่องตรวจระดับน้ำตาล มีการแต่งตั้งคณะทำงาน บันทึกความร่วมมือ การบริหารการดูแล และป้องกันโรคหลอดเลือดสมองอย่างเป็นระบบ เช่น การคัดกรองข้อมูล ด้านสาธารณสุขกลุ่มเป้าหมาย การเยี่ยมเสริมพลัง และรับทราบปัญหา การประชุมวางแผนดูแลป้องกันโรค การพัฒนาเทคโนโลยี ในการติดตามประเมินผล ในการดูแลตามแผนการดูแล การตรวจประเมินสุขภาพ และพัฒนาระบบการส่งรักษาอย่างเป็นเอกภาพ และบูรณาการร่วมกัน โดยมีเทศบาลเป็นศูนย์กลาง มีเครือข่ายการเฝ้าระวังโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่ ผู้มีความเสี่ยงเข้าถึงการบริการดูแลและการป้องกันโรค ได้นำเทคโนโลยีใช้ในการกำกับติดตาม การดูแลให้ครอบคลุม สามารถเข้าถึงการให้บริการอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ในระบบ Stroke Free Sure ทุกเดือนจำนวน 1,377 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และมีการจัดทำระบบ Smart Sure เป็น Line Official ในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองเบื้องต้น เพื่อให้ประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยง สามารถเข้าถึงการบริการด้วยตนเอง และที่ได้ประโยชน์ในการป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมองเบื้องต้น ผู้มีความเสี่ยงได้รับการบริการดูแล และป้องกันโรคหลอดเลือดสมองจำนวน 1,377 คน ลดอัตราการเกิดโรคคิดเป็นร้อยละ 50 เทียบจากอัตราการเกิดโรคในกลุ่มเสี่ยง ปี 2565 เกิดโรคในกลุ่มเสี่ยงจำนวน 10 ราย และปี 2566 เกิดโรคในกลุ่มเสี่ยงจำนวน 5 ราย กลุ่มเสี่ยง อสม ผู้นำชุมชน ผู้ดูแล ผู้สูงอายุ และประชาชนทั่วไป มีความรู้และทักษะในการดูแลสุขภาพตนเอง ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมอง วัดจากการประเมินความรู้จำนวนกลุ่มตัวอย่าง 993 คน จากจำนวนประชากร 10,068 คน คิดเป็นร้อยละ 91.5 และประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน 3,586 คน คิดเป็นร้อยละ 35.61 เทียบจากประชากร 10,068 คน มีร้านอาหารสุขภาพในพื้นที่
ร้านทิโกโลคอฟฟี่ของเราเนี่ยตั้งมาประมาณ ปีกว่าๆบรรยากาศของร้านก็คือจะเป็นเอื้อต่อสุขภาพนะคะลูกเขาจะคัดสรรเมล็ดกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มันมีคุณภาพที่มันดีต่อสุขภาพเพราะเดี๋ยวนี้นะคะเทรนของเรื่องสุขภาพอะนะคะคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะเกือบ 50% ขึ้นไปอะนะคะก็จะหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคนะคะโรคต่างๆมันมามากมายเลยนะคะโดยเฉพาะโรคเบาหวานความดันนะคะซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อด้านสุขภาพแล้วก็ ลูกค้าประจำของเราส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงาน เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้กลุ่มนี้นะคะ อนาคตข้างหน้าเขาอะไม่ให้เสี่ยงต่อโรคเบาหวานและความดัน ซึ่งมันสามารถที่จะถ้าเราคุมไม่ได้เบาหวานความดันอะมันก็จะเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดหัวใจได้เราก็สามารถที่จะตอบสนองนโยบายลดโรคของรัฐของเทศบาล ก็คือภาวะโรคหลอดเลือดสมองนะคะโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือภาวะคือภาวะสโตรกนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากพวกเบาหวานความดัน เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เราจำหน่ายคือเครื่องดื่มที่เราจำหน่าย ต้องไม่หวานไม่เค็มแล้วก็ไม่มัน
พูดถึงแนวทางในการทำเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ของที่ร้านเราครับ
ค่ะ
คือเราให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพในการทำเครื่องดื่มเพื่อให้ลูกค้าได้เหมือนได้ทานเองเราทำเหมือนเรากินเองลูกค้าก็เหมือนได้ทานสิ่งที่มีคุณภาพที่เราตั้งใจทำ
ค่ะก็คือลูกค้าที่เข้ามาในร้านนะคะก็จะเป็นเหมือนกลุ่มเพื่อนแล้วก็เหมือนเข้ามาเป็นแบบเพื่อนฝูงเป็นญาติพี่น้องเป็นครอบครัวของเราก็เลยอยากจะทำวัตถุดิบต่างๆที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าได้ทาน
ครับ เหมือนทำให้คนในครอบครัวได้ทานนะครับ
ค่ะ
ก็คือคอนเซ็ปต์ของร้านในการทำเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ครับ
ใช่ ค่ะ
มีกลุ่มผู้นำในการออกกำลังกายทุกชุมชน จัดให้มีลานออกกำลังกาย พร้อมเครื่องออกกำลังกาย ลานเล่น สร้างปัญญา และจัดทำศูนย์เรียนรู้ป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ในศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองพล จากการประเมินความพึงพอใจของประชาชนทั่วไป ในนวัตกรรม Stroke Free Sure ประชาชนมีความพึงพอใจร้อยละ 96.9 นวัตกรรม Stroke Free Sure เป็นการสร้างพลังเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการดูแลผู้มีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ มุ่งเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม แบบบูรณาการ และดึงศักยภาพที่มีอยู่ในทุกภาคส่วนดำเนินกิจกรรมการบริหารดูแลการป้องกันโรคในพื้นที่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเทศบาลเมืองเมืองพลเป็นต้นแบบการบริหารการจัดการผู้มีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่ และสามารถถ่ายทอดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น เทศบาลตำบลคลองแห เทศบาลตำบลหนองแปน เทศบาลเมืองกุชินาราย องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่อน องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสว่าง เน้นการดำเนินงานรูปแบบใหม่ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการติดตามดูแล สามารถลดกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ลงได้อย่างเป็นรูปธรรม มีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง ตั้งอยู่ที่ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองพล เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป ที่มีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง เมื่อไปพบแพทย์ตรวจสุขภาพ และจัดให้มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน Safe Sure เมืองพล ตลอด 24 ชั่วโมง ก่อให้เกิดความยั่งยืนในการดูแลผู้มีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง ลดการเกิดโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสังคมที่มีสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ สุขภาพดีทั้งกายและใจ มีทักษะในการดูแลตนเอง สามารถดำรงชีวิตตามวิถีใหม่อย่างมีความสุข ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมอง ชัวร์